ที่แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็จะมาตามแนวทางของแม่ปูนะคะ แม่ปูงวดที่ผ่านมานี่นนทิยามาตามเพิ่นนะคะ เพิ่นซื้อเพิ่นเขียนเลขไว้411กับ104นะคะ เพิ่นฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้เพิ่น500,000นะคะ กลางกลางๆคลิปเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นจะซื้อ11กับ41กับ04กับ25นะคะกับผลปรากฏว่าเลขออก14ลางนะคะ เพิ่นก็ถูกเกือบแสนนะคะ วันนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นมีเลขอยู่สองคู่เลขจะติดศูนย์นะคะ มีสองคู่จะเป็นคู่ใดที่เพิ่นเน้นให้ไปส้มไปฟังน้ำกันเลยค่ะนะคะก่อนจะไปชมตัวเลขนนทิยาจะให้ส้มแตงโมนะคะนะคะ แม่ปูเพิ่นเฮ็ดแตงโมเด้อค่ะนะคะ พื้นนี่สี่ไร่พื้นถัดไปกับแปลงแปลงแปลงถัดไปกับสี่ไร่นะคะ แปลงนี้กับสี่ไร่มีแปดไร่นะคะ ขายเมล็ดแตงโมปีหนึ่งเพิ่นปลูกสามรอบสี่รอบนะคะนะคะโอ้ยสุดยอดสุดยอดแนมบ่คักกับบ่เห็นเด้อค่ะ มันจะเป็นลูกเขียวๆคือใบมันนะคะ นะคะ ยันค่ะก็ยันแน่นะคะ เดี๋ยวไปส้มตัวเลขน้ำกันนะคะปีหนึ่งอยู่ใจเคืองคาลายบางเจ้าก็ใจเต็มอยู่แต่ว่าส่วนหน่อย ส่วนมากจะเป็นเลขเครื่องคานี่แต่คนจมเสียดายโอ้ยแตงโมพี่น้อง
ข่อยแฮ่งเสียดายคักข่อยว่าเสียวลงเอาหลาย
อืม นี่เด้อค่ะแม่ปูเพิ่นว่าเพิ่นเขียนเลขไว้สี่หนึ่งหนึ่งฝันว่าคนเอาเงินมาให้หาแสนอยู่บ้านเพิ่นบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สี่แล้วช่วงกลางๆคลิปเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นจะซื้อหนึ่งสี่กับหนึ่งหนึ่งกับศูนย์สี่เลขสองหาน่ะเป็นเลขทะเบียนรถเพิ่นเด้อค่ะ เพิ่นว่ามันมันซ่อมแล้วมันชอบออกออกหาหนึ่งแล้วเหลือเหลือสองหานะคะนะคะ ช่วงกลางๆคลิปนี้เฮาสิตัดให้เลยว่าหนึ่งหนึ่งกับศูนย์สี่กับหนึ่งสี่กับสองหานะคะ สรุปว่าแม่ปูได้จักแสน
ๆ ได้รักมือนี่ละบ่พอเสียง
เอ้ยเป็นยังดีเด้อ
ข่อยไปอยู่ได้ข่อยไปตลาดอยู่
ไปตลาด
ข่อยไปหาซื้ออันหนึ่งซีมันมันมันผไดแตะซีหนึ่งสลอตเตอรี่
หนึ่งสี่บ่มีขายเลยเนาะ
หนึ่งซีบ่มี
ค่ะมันได้ก็สิได้
ซีหนึ่งผันผันมีแม่ว่าซีหนึ่งได้มาสองใบ
ออกตัวกลับ
มันออกถูกครับ
คันคันมันมีนี่ก็สิได้รัตไอ้ลอตเตอรี่
ได้ลอตเตอรี่อยู่
อืม
มันบ่มีช่วงนั้นมันเล็งบักโม่มันบ่มีเวลาเข้าตลาดเลย
อยู่แตะไฮแตงโมนี่ส่วนมากก็ได้แต่เอกชนแม่นบ่แม่ปู
อืม แม่น
ได้เก้าหมื่นเก้าพันบ่
บ่
บ่พอแสนได้ก็หมื่นเก้าพัน
หยอกเพิ่นเด้อพี่น้อง
ห้าหกหมื่นนี่ละว่าได้หลาย้
โอ ได้บ่หลายได้ห้าหกหมื่น
อย่าเว้าแห้งหลาย
เป็นหยัง
มันกระทบกระเทือนผู้บ่ได้
โทษ
เว้ยผู้ผู้เพิ่นว่ามันเครื่องเดียวเขาเจ้าว่าเอาบ่ได้ดิบ่มีคนได้
อืม
เลขเก้าศูนย์น่ะ โอ้ขัดออกหกศูนย์นี่ก็สิได้หลายค่ะ
แล้วเก้าศูนย์ได้บ่
ได้เจ็ดสิบบาท
แน่เอาสรุปอีแล้วนี่ถือทั้งบนทั้งล่าง
แม่น
แต่ว่าเว้าลงคลิปมีแต่411
อันเก้าอันหกศูนย์นั่นมื้อนั่นฝันมื้อเลขสิออกดอกฝันว่าป้าเฒ่านั่นเล่าเล่าหัวแตกเลียดอาบอยู่เล่าเลยไปถามอายุเพิ่นนั่นได้หกสิบปีเจ้าของเลยเอาปีนท้อง
กับ 104 อ๋อเลยเลยเลยตีลังกาซื้อเก้าศูนย์หกศูนย์แต่คนสิถือซื้อได้ก็ถือเนาะสิมีโชคสิมีโชคได้คันฝันว่าอาบน้ำนี่ถืออีก
เอากับฝันดีต่อเนาะ แม่น ฝันว่าไปอาบน้ำสระผม โอ้ย มีแห้งหัว มีแห้งคิงมาสั่น
ถืออีกงวดนี้บ่อยู่
เมื่อนมือเลขออกใหม่ๆน่ะ
เอ้า
ฝันดีอีหลี
งวดว่าหันว่าแม่ปูซื้อตัวใดสิหุ่นนะ <laughs> ก็บ่กล้าก็บ่กล้าโทรมาหาเพิ่นฝันแบบนี้สิซื้อตัวซื้อตัวใด
ฝัน
มือเลขออกยามมือแรกมายามคืนมากับมาฝัน
อืม โอ้เขาเจ้าเขาเจ้าว่าฝันล่างหัวเลข
ฝันต่องวดเลย
ฝันว่าได้อาบน้ำสระผม โอ้ยไปนั่งอยู่ตาตาเลขออกมานี่เป็นฝันดีซุมื้ออยู่
บ่
มีแต่ฝันมื้อหนึงก็ฝันว่าได้กินข้าวกับอีหยังหมดแซ
อืม่
บแซ่บ
นั่น
คักเราที่นั่นน่ะ
ในเลขเลขเลขตัวสิซื้อนี่ตัวสิมักนี่สิเข้า
ทุนนี่เขาแน่นอน
ตัวสิลงทุนเขาแน่นอน
ฝันว่าได้กินข้าว
แต่ว่าจักสิเป็นตัวใด
จักสิเป็นตัวใดเพราะว่าบ่คันได้ได้ตัวเลข
อืม
อันใจอ่อม
คิดว่าเลขสิมีศูนย์บ่แม่นบ่
ออกมาทางนี้ดอก
ว่าเห็นหน้าเขายังบ่อยาก
เพิ่น
ว่าอัน
ออกไม่อยู่
เออ
อันล้มพัดไปทางปุ่นเดี๋ยวเสียงมันไก่ลงทางปุ่นไหม
อืม
เพิ่นว่าฝันว่าได้กินข้าวฝันว่าได้อาบน้ำนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยสิหม่นอยู่ป่าบัก
เสียงบ่เขา
อาบน้ำ
แตงโมละงวดนี้บ่ไปไส
ตื่นยามมื้อเช้ามามีแห้งหัวโอ้ยกูคือสวงคักแท้ว่าซั่นคือแม่นสิเฮ็ดบักโม่แล้ว อาจจะได้เงินนั่นนั่นบักโม่นี่น่ะเพิ่นเห็นบ่หน่วยคุณ
อา อายุแม่ปูเท่าใดค่ะบ่
51ออกไปแล้ว
ออกไปแล้วหาสิบเอ็ด
ก็เหลือห้าห้าศูนย์ห้าสองขึ้นแต้มลงแต้ม
ช่วงนี้มานี่ได้เลขเข้าตลอดอยู่แต่ว่ามันบ่ค่อยมีเวลา
ประเทศ
ได้แน่ๆชั่วๆน่ะลงตัวพุ่นน่ะปลาบักโม่
อืม
เอ้ยพี่น้องเบิ่งปลาบักแตงโม
อืมของตายตัวของ
ของ
เพิ่นว่า
ตายตัว
ตายตัว
ตายโตเพิ่นว่านาง <laughs> แปดไร่แม่นบ่นี่ปลูก
แบบไร
แปดไร่พี่น้องเอ้ยลูกมหาศาลเลยอะ
แม่ปู่คือว่าสิมีศูนย์บ่
คิดว่ามักมักศูนย์
เอาเกิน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 ศูนย์หยังคันแม่ปูมักเอา
แต่เก่าคันศูนย์คันคันมันมาศูนย์น่ะมันสิมาต่อเนื่องกันเด้เห็นบ่หนึ่ง
มันออกเก้าศูนย์แล้วเนาะ
อืมอีหลีแต่ว่าคิดมักซื่อๆหรอก
ถ้า
แต่ว่า
คิดมักศูนย์หยังเอาคิดมักเนี่ยเอาคิดว่าสิลงทุนหรือคิดว่าสิศูนย์หยังเอามันออกเก้าศูนย์แล้วเหลือเก้าเอ่อเหลือศูนย์หยัง
หังบ่คันได้ฝัน ศูนย์ห้ากับศูนย์สี่
นั่น <laughs> ถือใจข่อย
เพราะว่าศูนย์สี่นี่เลขบ้านสิลงทุนประจำมันสิได้
ศูนย์สี่นี่
มันสิได้น้ำมันประจำค่อยบ่ค่อยหนีเลขบ้านเลขเรือนเลขรถ
อัน ศูนย์ศูนย์ห้านี่จะจะบ่
อ๋อมาใส่เลขหลักได้ป่ะเนาะ
ได้
เลขหลักมันสามสี่ห้า
สามสี่ห้าศูนย์ละ
ศูนย์ศูนย์ห้านี่สิบ่ปานใดเด้อศูนย์สี่นี่สิอั้นอีกบัดนี้
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์สาม
เพราะว่าเลขหลักมันสามสี่ห้าคันแม่ปู่ว่าศูนย์เอาศูนย์มาใส่บ่
เก้าศูนย์สี่บ่ทันออก
เอาศูนย์เอาศูนย์ใส่ลองเบิ่ง
ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าเป็น
เท่านั้นละเพิ่นว่าเพิ่นมักศูนย์สี่กับศูนย์ห้าพี่น้องเอ้ยขึ้นหน้าจอให้แล้วนะคะ อันระหว่างศูนย์สี่กับศูนย์ห้านี่แม่ปูค่ะถ้าเน้นแม่ปูเน้นตัวใดเป็นตาอั่นปีนกระเป๋าใส่เนี่ยเนาะ
ศูนย์สี่
นาน โอ้ยคือว่าเว้าถึงใจแต่ว่า
งานมัก สี่
หนึ่งสี่
มักคือกันก็ลูก
เพราะว่ามันฝันเกี่ยวกับเฮียน
สิตามเลขเฮียนแม่นบ่
เฮียนเฮียนแม่นเพราะว่า
บ้านเลขเฮียนหนึ่งศูนย์สี่บ้านเลขบ้านหนึ่งศูนย์สี่
ยายยายยาย มือมือเลขออกเนาะคันได้อยู่เฮียนน่ะมันสิถือหลายกว่านั้นเลขเพราะว่ายายน่ะยายน้องแม่น่ะเราฝันว่าข่อยเป็นบ้าฝันว่าคนเป็นบ้ามันฝันดีเนาะ
จ้า จ้าแม่น
เป็นเป็นเป็นบ้าเป็นบ้าอ้อฝัน อันนี้ฝันอันว่าข่อยฟ้อนอ้อมบ้านอยู่ว่าซั่น
ฟ้อนอ้อมเฮียน
เอออ้อมบ้านน่าดีน่ะ
อ๋ออ้อมอ้อมหมู่บ้าน
ข่อยเลยว่าบ้านน่าดีกับหมู่ซีเนาะ
อ้อมหมู่บ้าน อืม
บัดนี้อันมือขึ้นสีอันนั่นน่ะข่อยก็ฝันว่าข่อยไปขอไม้ไผ่น้ำเหล้ามึงอยากได้ไม้อันลำใดมึงตัดเอาโลดว่าซั่นบ้านเลขที่เพิ่น14
จ้า อื
อืม
ม
มันบ่ได้อยู่เฮียนบ่ได้ฟังความฝันยายเขาบ่นั่นเด้โอ้
มาอยู่ตะปางสิเนาะ อยู่ตะปาแตงโม
คันยามนี่ป้า
มัน
ยามเล็งบักโมมันเป็นซั่น
จ้า
แสดง อันคือว่าอยู่ว่าคนสิมักตัวเดียวเปลี่ยนไปบ่ได้มันต้องมีครูมันอยู่ในใจ แต่ว่าก็
แม่นมันต้องมีตัวเด่นตัวเน้นกับตัวรอง
น้ำหนัก น้ำหนักตัวตัวนั่นมันสิมีอะนะ
มีตัวเน้นกับตัวรอง
อืม
สรุปว่ามักศูนย์สี่ศูนย์ห้าเน้นศูนย์สี่
แต่อุ่นงวดบ่หันก็บ่ลงทุนหยังเด้นะลงทุน04กับ14นี่
เพิ่นเพิ่นเน้น เพิ่นเลขสามตัวเพิ่นให้หนึ่ง
บ่บ่อันนี้
แม่ปูจะตัวเด้อ
ศูนย์สี่กับสี่หนึ่งหนึ่งเนาะ
อันผมมาตามแม่ปูรอบสุดท้ายตั้งแต่
คุณ
ตั้งแต่สีบักโม
สีสีบักแตงโมอยู่
จากสีบักแตงโมมาฮอดงวดบังหันแม่ปูถือมาจากงวด
นับลงแล้ว
นับลงบ่
บ่ถืออยู่สองงวดแต่ว่านี่มันหลายเนาะนี่มันหลาย
พวดนะ อืม
เพิ่นแม่นแล้วเนาะได้มาเพิ่นใจนี่
นี่นี่มันหลายเออ นี่มันหลายผ่อนผ่อนนี่
ก็ธรรมดา
คิด
ให้ให้ลูก
กินได้ใส่
ฮอดปูขาว
นำนะ
น้ำ
มาเอาถามเลยคิดฮอดปูขาว
คิดฮอด
<laughs> ว่าไปหาปูขาวจักเที่ยโดนแล้ว
มันบ่ว่างสิแล้ว
ปูขาวบ่จมหา
ไป
จักหน้อยนี่เอาเฮ็ดบักโม่แล้วก็ได้สีบักโม่แม่นบ่สิได้เริ่มเอาปลาน้อยเด้ปลาน้อยสิเริ่มเน่า
แม่ปูมาแห้งแล้วบ่ จ้า
บัดนี้สีแล้วปีใหม่ก็สิเหน็บลงไอ้
สีบัก
ปลูก
นี่ใหม่แล้วแม่ปีใหม่ก็สิลงลงบ่ทันลง
ปลูกป่าใหม่ ลงแปลงใหม่
ลงวันนั้นที่เจ้าเคยไปถ่ายลองหอยน่ะ
เออเออเออเข้าใจแล้ว
ต้นติดบ้านน่ะ
อันสีบักโมเนี่ยมันตะกอนลงนาพุ่นนี่นะแม่นบ่
ช่วงเขาเขียว
ต้นข้าวเขียว
แม่นบ่
ต้นฝน
ช่วง ช่วงต้นฝน
ต้นฝน
มาหันบ่หลุดแตะหกงวดเจ็ดงวด
เจ็ดงวดหลุดสองงวด
เฮ็ดงวดอยู่ก็สร้างมัน มันมันลงทุนไปเนาะคือว่าล่ะอืมแต่ว่าก็ถือแน่ซุงวดอยู่
ก็ก็บ่อันผมสิ ผมสิเทียบว่าเจ็ดงวดเนี่ยคันว่าหลุดอยู่สองงวดแสดงว่าถือห้า
ถือกถือกถือกอยู่อีหลี
อันเจ็ดงวดนี่มันเฉ เฉพาะรัฐบาลไทยไม่เกี่ยวกับประเทศ
อืม
เออก็
ลาวนะคะ
เพื่อนบ้านก็บ่เกี่ยวกันนั่นล่ะกระทำกระทำนี่ล่ะ
เพื่อนบ้านนี่เพิ่นถืออ่ะมัน อาทิตย์หนึ่งเพิ่นถือว่าต่ำกว่า มันมีสามเทียนะเพื่อนบ้านเพิ่นน่ะเพิ่น
สามเที่ยนี่สิรุดอยู่เที่ยหนึ่ง
แม่ปู่คือบ่นอนถ้าซื้อเอาอย่างเดียว
สามเทียนี่สิรุดเทียหนึ่งประเทศลาว
โอ้ยมันของบ่แน่นอนเนาะของบ่มีหากเนาะ
แต่ว่าฮานอยเพิ่นบ่ซื้อเพิ่นซื้อแต่ลาวกับไทย
บ่ทำมาหากินเพิ่นก็บ่ซอยเทวดาน่ะนะ
แม่นต้อง
แม่นบ่ซั่นน่ะ
ต้องทำมาหากินน้ำในเด้
ขยันแม่น
แม่น
ออาชีพเป็น
อ้าวสรุปว่าแม่ปูมักศูนย์สี่กับศูนย์ห้าเน้นศูนย์สี่เด้อค่ะ เดี๋ยวใกล้ๆมือสิมาอีกนะคะ
ปลาบักโม
อ้าวให้แม่ปูให้ FC โชคดีกับแม่ปูนะคะ
อันนี้
นะคะ สุดยอดอีหลีเด้อค่ะ แตงโมนี่นะคะ ถ้าให้ FC เบิ่งก่อนนะคะ นะคะโอ้ยอุ้ยตมสุดยอดสุดยอด แนมบ่คักก็บ่เห็นเด้อค่ะมีแต่ลูกเขียวๆนะคะนะคะแต่ลูกใหญ่ๆนะคะมะแต่แตงโมนี่เพิ่นขายเมล็ดพันธุ์เด้อค่ะบ่ได้ขายลูกนะคะบ่ได้กินเนื้อนะคะนะคะ นะคะ นะคะงามคักงามเนี่ยนะคะแปดไร่นะคะ แปลงนี้สี่ไร่แปลงถัดไปก็สี่ไร่นะคะ นะคะ สรุปมาแนวทางของแม่ปูงวดวันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกหกนี่แม่ปูให้ศูนย์หากับศูนย์สี่เน้นศูนย์สี่นะคะ ขอให้ FC โชคๆมันๆกับแนวทางแม่ปูนะคะนะคะ